หลังจากที่ได้ทำการ ทะลวงแคทนะครับ ก็คือไอ้ทะลวงแคทข้างในออกนะครับ ผมก็ได้ทำการ ลบโค้ดนะครับ ลบโค้ดแล้วไฟรูปเครื่องที่โชว์ก็จะหายนะครับ แล้วทีนี้ก็ต่อไปก็ต้องขับรถไปทดสอบนะครับ ถ้าขับรถ ทดสอบดูขับไปสัก ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ สักวันหนึ่งนะครับ ถ้าไฟรูปเครื่องไม่กลับมาโชว์อีกนะครับ ก็แสดงว่าการที่เราทะลวงแคทนะครับ มัน ทำให้มันโล่งแล้วก็ทำให้แก้ไขปัญหาไฟรูปเครื่องโชว์ได้นะครับ รถติดแก๊สนะครับ ถ้า แคทมันตันนะครับ มันจะทำให้เกิดความร้อนนะครับ ทำให้ไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการทะลวงแคทออกนะครับ ลบโค้ดไฟรูปเครื่องโชว์ ออกนะครับ ตอนนี้ก็ สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้กลับมาโชว์อีกนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าแคทมันตันจริงๆนะครับ คือแคทมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ Honda Civic FB นะครับ มีไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ ผมได้ทำการเช็คโค้ดนะครับ ก็เป็นเพราะว่า แคตตาไลติกนะครับ มันน่าจะตันนะครับ รถติดแก๊สด้วยนะครับ พอมันตันปั๊บมันก็จะทำให้เกิดความร้อนนะครับ เกิดความร้อน ทำให้ไฟรูปเครื่องโชว์ แล้วก็ มันก็จะมีผลต่ออัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ผมแก้โดยการ ล้างตัวนี้แล้วก็เคยสั่ง มาเปลี่ยนนะครับ ทั้งตัวล่างและตัวบนก็ยังไม่หายนะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าแคตตาไลติกมันตันนะครับ ล้างแล้วมันก็ไม่หายนะครับ วันนี้ว่าจะถอดออกแล้วก็ทะลวงแคท ออกนะครับ ว่าจะหายหรือเปล่านะครับ จะถอดออกมาแล้วก็ทะลวงแคทนะครับ ให้มันโล่งเลยนะครับ มัน ทดสอบดูนะครับว่ามันจะหายไหมนะครับ เพราะว่า แก้ด้วยการเปลี่ยนตัวนี้ก็ไม่หาย ตัวด้านล่างก็ไม่หายนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าแคทตันนะครับ ถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กนะครับ ก็จะมีบล็อกผ่าเบอร์ 22 นะครับ นี้เคยล้างแล้วนะครับ ล้างแล้วมาใส่ก็ใส่กลับก็ไม่หายเหมือนเดิมนะครับ เพราะสาเหตุมันอยู่ที่แคทนะครับ ตอนนี้ถอดน็อตเบอร์ 10นะครับ 3 ตัวนะครับ 1 2 3นะครับ นี่ครับ เครื่องมือที่ใช้ในการถอดนะครับ มีตัว ที่สามารถ ลูกบล็อกแล้วก็มีข้อต่อที่สามารถโค้งได้นะครับ แล้วก็ มี เครื่องมือตัวนี้ก็คือ สามารถทุ่นแรงได้นะครับ บล็อกกระแทกนะครับ สามารถทุ่นแรงได้นะครับ ก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 12นะครับ แล้วก็ต่อด้ามอย่างนี้นะครับ คลายตัวนี้ออกนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 12นะครับคลายตัวนี้นะครับ น็อต4ตัวนะครับ ใช้แมลงขึ้นล้อนะครับ ใช้แมลงขึ้นล้อนะครับ อย่าลืมหนุนล้อด้วยนะครับ หนุนล้อ ขึ้นเบรกมือแล้วก็หนุนล้อก่อนขึ้นแม่แรงทุกครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมุดใต้ท้องนะครับ เพื่อที่จะคลายน็อตนะครับ 1 2 3 ตัวนะครับ น็อตเบอร์ 12 กับ 14 นะครับ นี่ครับ ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง ก็อันนี้นะครับ น็อตเบอร์ 12 นะครับ หลุดแล้วนะครับ ก็จะเหลือน็อตเบอร์ 14 อีกตัวหนึ่งนะครับ